อยู่เชียงใหม่เช้ามาก็ตื่นไปหาปลา บ้านตี๋ จีระศักดิ์ขอหย่าภรรยานับครั้งไม่ถ้วน บั้นปลายอยู่กินลำพัง อาตี๋ จีระศักดิ์ ปิ่นสุวรรณ เจ้าของฉายาเอลวิสเมืองไทย ที่วันนี้ควงอาแดงศันสนีย์มาเปิดเผยเส้นทางความรัก 50 ปี ที่กว่าจะมีทุกวันนี้ต้องฝ่ามรสุมมากมาย ถึงขั้นแม่ยายเคยเกือบจะกราบเท้าขอให้เลิกกัน แล้วอาตี๋ยังสร้างวีรกรรมเจ้าชู้หนัก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่ขอหย่ากันนับครั้งไม่ถ้วน โดยทั้งคู่ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ถามว่าสมัยนั้นเปรียบเทียบกับตัวเองเป็นดอกฟ้ากับหมาวัดใช่หรือเปล่า อาตี๋ตอบว่าก็คงอย่างนั้น เพราะว่าเขาเป็นลูกนายทหาร เราก็เป็นจิโกอยู่แถวสะพานใหม่ เดินไปเดินมาก็เห็นเขา เดินไปแถวบ้านเขา โดนน้ำสาดบ้างอะไรบ้าง แม่เขาดุมากๆ แรกๆเราเรียนโรงเรียนเดียวกัน แต่เขารุ่นน้อง เป็นเพื่อนกับน้องสาวเรา ได้เห็นหน้ากันตอนนั้นแหละครับ แล้วก็ห่างหายกันไป ถามว่าอะไรที่ทำให้อาตี๋ตกหลุมรักอาแดง อาตี๋ตอบว่าเราชอบกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หายกันไป ได้มีโอกาสมาเจอกันอีกที แล้วเราก็นึกถึงความหลัง ตอนนุ่งขาสั้นเราเคยจีบกัน แต่พอเรามาป้วนเปี้ยนก็เกิดปัญหาหนักมาก ปัญหาที่แม่เขา บางทีของที่มันง่ายๆ มันก็จะอีกแบบนึง แต่ถ้ามันยากๆ มันต้องมีความพยายาม มันรู้สึกมีคุณค่า เราต้องเก็บเขาเอาไว้ เอาเขามาให้ได้เมื่อถามว่าแม่ยายถึงขั้นก้มลงกราบเท้าเพื่อขอให้เลิกกัน อาตี๋เล่าให้ฟังว่าพอดึกไปแล้วพอกลับมาบ้านอย่างเก่า ไม่กี่วันเขาก็มาขอพบลูกสาวคนเดียว เขามั่นหมายกับผู้ชายให้มาแต่งงาน เขาบอกให้เราเลิกเถอะเพื่อเห็นแก่อนาคตของลูกสาวเขา เราก็มองกันถึงขั้นนี้แล้วนะแม่ มันอยู่ด้วยกันมาขั้นหนึ่งแล้ว แม่จะให้ผมเลิกกันหรอ เขาบอกเขาขอร้อง งั้นแม่ขอกราบ ทรุดลงไปกราบเรา เราเลยบอกแม่ไม่ต้องครับ เรามองความที่แม่กับลูก เราตัดสินใจบอกครับ ผมโอเคเลิก จะไม่ติดต่อกับแดงแล้ว เขาก็ดีใจกลับไป เราก็ทำใจบอกว่า ถึงเวลาเราคงไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้ว คงสิ้นสุดกันแค่นี้ เมื่อถามอาแดงว่าทำใจยังไงให้รับกับสิ่งเหล่านี้ที่อาตี๋เป็นคนเจ้าชู้ อาแดงตอบว่าเราต้องรับอาชีพเขา อาชีพเขาเป็นนักแสดง นักร้อง มันรอบด้าน ไม่มีหรอกผู้ชายหากินแบบนี้ จะกินน้ำพริกถ้วยเดียว มันก็ต้องมีเศษมีเลย เป็นธรรมดาของลูกผู้ชาย แต่อย่างที่บอกกติกาเรามีอยู่ เขาก็ทำตามที่เราบอก ถามว่าเห็นว่ามีกติกาแบบนี้ แต่ก็ยังขอหย่าหลายรอบมาก แต่ไม่ใช่อาแดงนะ อาตี๋เกิดอะไรขึ้น อาตี๋ได้เล่าให้ฟังว่ามันไม่เชิงแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันอึดอัด มันหลายครั้งแล้ว พูดก็พูดเยอะแล้ว แต่ที่ทนไม่ได้ความเป็นส่วนตัวก็ต้องมี เงินอุตส่าห์เก็บต่างหาก ในบ้านเราก็ผ่อนเรียบร้อยหมดแล้ว เราเก็บเงินไว้ฐานพระของส่วนตัวเรามาหาเอง ถามว่าทำไมอาตี๋ต้องเอาไปซ่อน อาตี๋บอกว่าบอกแล้วก็ไม่ได้ บอกก็โดนยึดหมด เมื่อถามว่าอาตี๋ขอหย่าแล้วอาแดงรู้สึกยังไง อาแดงตอบว่าเขาก็พูดไปอย่างนั้น เราเข้าใจ คือเราไปจัดระเบียบเขามาก เขาก็คงไม่ชอบ